ขยับไปที่จังหวัดหนองคายค่ะ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดในสังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งกรมประชาสัมพันธ์จัดประชุมสร้างเครือข่ายเพื่อพัฒนาแนวทางการประชาสัมพันธ์ตามแผนปฏิบัติการประชาสัมพันธ์แห่งชาติค่ะ ที่ห้องประชุมศูนย์บริการคนพิการจังหวัดหนองคาย นายเกรียงศักดิ์ถวายชัย ประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย เป็นประธานการประชุมสร้างเครือข่ายพัฒนาแนวทางการประชาสัมพันธ์โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและผู้แทนส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารสำคัญจำนวน ห้า มิติ สิบสี่ เรื่องเข้าร่วมประชุมค่ะ นำเสนอแลกเปลี่ยนข้อมูลประกอบไปด้วยมิติด้านเศรษฐกิจจำนวน สาม เรื่อง มิติด้านสังคม คุณภาพชีวิตทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจำนวน ห้า เรื่อง มิติด้านความมั่นคงจำนวน สอง เรื่อง มิติด้านการบริหารภาครัฐจำนวน สอง เรื่อง และมิติด้านซอฟต์พาวเวอร์จำนวน สอง เรื่องค่ะ รับทราบประเด็นการผลิตคลิปวิดีโอ ขออภัยค่ะ รับทราบประเด็นการผลิตคลิปวิดีโอเรื่องสื่อสารสำคัญเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทิศทางการจัดทำแผนประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดหนองคาย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของแต่ละหน่วยงาน ที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาภาคแผนพัฒนากลุ่มจังหวัด ทั้งนี้ค่ะเพื่อรวบรวมแผนงานโครงการนำเสนอต่อที่ประชุม คณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดหนองคายต่อไปค่ะ
ไปกันที่นครราชสีมานะคะ ที่ห้องประชุมท้าวสุรนรีชั้นหนึ่งค่ะ ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาค่ะ นายสมเกียรติวิริยกุลนันท์ค่ะ รองผู้ราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานการประชุมสร้างเครือข่ายเพื่อพัฒนาแนวทางการประชาสัมพันธ์ ตามแผนปฏิบัติการด้านการประชาสัมพันธ์แห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ภายใต้แนวทางการประชาสัมพันธ์เรื่องสื่อสารที่สำคัญ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้หน่วยงานต่างๆนำไปใช้เป็นแนวทางในการจัดทำแผนประชาสัมพันธ์ แผนปฏิบัติการประชาสัมพันธ์ระดับหน่วยงาน โดยมีนางสศิธรสุดเจริญ ประชาสัมพันธ์จังหวัดนครราชสีมา ผู้แทนจากหน่วยงาน ยี่สิบ กระทรวงเข้าร่วมประชุม โดยการประชุมครั้งนี้ค่ะ เป็นการชี้แจงการจัดทำแผนปฏิบัติการประชาสัมพันธ์แห่งชาติ ระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และขอความร่วมมือจากผู้แทนจากหน่วยงาน ยี่สิบ กระทรวง ได้สนับสนุนข้อมูลโครงการกิจกรรมที่สอดคล้องกับเรื่องสื่อสารที่สำคัญ และประเด็นสื่อสารสำคัญในด้านการประชาสัมพันธ์ค่ะ